วิศวกรออกแบบจานรับสัญญาณดาวเทียมโดยให้พื้นผิวที่รับสัญญาณเป็นทรงพาราโบลา จานกว้าง 15 ฟุต และลึก 2/3 ฟุต ถ้ากำหนดระบบพิกัดฉากให้จุดกำเนิดอยู่ที่จุดยอดและแกน x ซ้อนทับกับแกนของพาราโบลา แล้วจงหาสมการของพาราโบลา อันนี้ก็คือให้หาสมการพาราโบลาใช่ปะ อันที่สองเขาถามว่าควรติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณไว้ในตำแหน่งใด ห่างจากจุดยอดเท่าใด คราวนี้ คือเขาจะออกแบบจานให้คล้ายเป็น ทรงพาราโบลา แต่ว่ามันจะเป็นทรงในรูปแบบ3มิติอะ เขาบอกว่าถ้า ในระบบพิกัดฉากใช่ไหม ถ้าจุดกำเนิดอยู่ที่จุดยอด และแกน x ซ้อนทับกับแกนของพาราโบลา แล้วจงหาสมการของพาราโบลา คือถ้าแกน x ซ้อนทับแกนพาราโบลาใช่ไหม พี่จะวาดแกน x แกน y ก่อนนะกัน ถ้าแกน x ซ้อนทับกับแกนของพาราโบลา แล้วจุดยอดคือจุดกำเนิด มันก็จะอยู่ในรูปแบบแบบนี้ คราวนี้เขาบอกว่า จานมันกว้าง 15 ฟุต ถ้าพี่วาดเป็น 3 มิติ ความกว้างก็คือตรงเนี้ยเป็น 15 ฟุต ส่วนความลึกตรงเนี้ย มันคือ 2/3 อยากรู้ว่าสมการพาราโบลาคืออะไร ก่อนอื่นคือถ้าน้องวาดรูปแบบนี้ น้องจะได้ว่า สมการของพาราโบลา มันจะอยู่ในรูปแบบ y กำลังสองเท่ากับ 4px ถูกปะ ในกรณีนี้ค่า p ก็ต้องเป็นบวก ถ้าพี่วาดรูปแบบนี้ คราวนี้ น้องจะหาค่า p ยังไงดี ค่า p คือสิ่งที่น้องต้องหาถูกปะ น้องถึงจะเอามาเขียนสมการถูก แต่ถ้าน้องดูจากรูป ถ้ามันเป็นพาราโบลาแบบนี้ ถ้าน้องหาจุดตรงนี้ได้ น้องก็จะสามารถเอาจุดตรงนี้ไปแทนค่าในสมการ ก็คือแทนค่า y แทนค่า x ก็จะได้ค่า p ออกมา ถูกปะ ดูจากรูปแล้ว ระยะตรงนี้ จากทั้งหมดมันคือ 15 ระยะตรงนี้มันก็เลยจะเป็น 15 ส่วน 2 ซึ่งมันก็คือเป็น ระยะในแนวแกน y พิกัดของ y ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น 15 ส่วน 2 ส่วนพิกัดของ x เราไม่ต้องหารแล้วถูกปะ มันก็คือ2ส่วน 3 แทนจุด ที่เรารู้แทนจุด2ส่วน 3 กับ 15 ส่วน 2 ลงไป ก็กลายเป็น 15 ส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ 4 p คือค่าที่เราอยากได้ ส่วน x ก็คือ2ส่วน 3ก็จะได้ 225 ส่วน 4 เท่ากับ 8 ส่วน 3 p p ก็จะเท่ากับ 225 คูณ 3 ส่วน 4 คูณ 8แล้วคราวนี้พี่ยังไม่ตัดค่า p นะกัน เดี๋ยวเอามาคิดต่อ จากที่เรารู้ค่า p คือเท่านี้ใช่ปะ น้องก็จะสามารถเอาไปแทนค่าในรูปแบบทั่วไปได้แล้ว ก็คือ y กำลังสองเท่ากับ 4 คูณ 225 คูณ 3 ส่วนด้วย 4 คูณ 8 แล้วก็คูณ x 4 ตัด 4 เนาะ ก็จะได้เป็น y กำลังสองเท่ากับ 675 ส่วนด้วย 8 x นั่นเอง คราวนี้เขาถามต่ออีกใช่ปะว่า ควรจะติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณไว้ที่ตำแหน่งไหน ห่างจากจุดยอดเท่าใด อุปกรณ์รับสัญญาณก็คือมันจะอยู่ ในจานเนี่ยแหละ มันก็ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่มันจะรับสัญญาณได้ดีทุกๆสัญญาณที่มันส่งไปให้ถูกปะสมมุติว่าพี่ให้เป็นจุดตรงนี้ มันควรจะรับสัญญาณได้ดีในทุกๆสัญญาณที่มันส่งมา ซึ่งจุดนั้นน่ะก็คือจุดโฟกัสนั่นเอง คราวนี้เขาอยากรู้จุดโฟกัสใช่ปะน้องรู้ว่า p เท่ากับค่าเท่านี้ แสดงว่า จุด ที่ควรจะติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณก็คือมันจะต้องห่างจากจุดยอดเป็นระยะ p นั่นเอง ก็ตอบไปเลยก็เดี๋ยวลองก็คิดค่าตัวเลขออกมา ก็คือตอบข้อ 2 ได้แล้วว่ามันห่างจากจุดยอดเป็นระยะ p เพราะว่าจุดนั้นคือจุดโฟกัส ส่วนสมการก็ได้ออกมาแล้วเนาะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ